สวัสดีครับปราบปิ่นเจี๊ยะมาแล้วครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ปาปินวันนี้เราจะมารีวิวกินอะไรกันคะไหนขอดูหน่อย
มันจะ
เอ๊ะคืออะไรเนี่ยหุยน่ารักอ่ะ
ไปไหม
มีรูปอันนี้ด้วย
แจกดีครับ
อ่ะ พร้อมค่ะ แกะได้ เอาแกะ แกะเลย อุ้ยอ๋อยแกะออกมา
มันกินได้อะ
กินได้ไหม ลองก่อน
ได้
อะไร
มันมีสีอะไรคะเนี่ย
นะ
อะไรอ่ะ
อ่ะ ลองชิมก่อน
มันละลายในปากอ่ะ
ฮะ
มันละลายในปาก
อ๋อ ละลายในปาก อร่อยไหมคะ รสชาติเป็นไงบ้างอะ
หวาน
รสชาติหวาน
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูมันจะละลายในปากเดี๋ยว
อ่ะ ฟันหายไปไหนอะ <laughs> โอ้ น่าอร่อยมาก รสชาติดีไหมคะน้องปิ่น
ลองแค่ไหม
เทไม่ได้ค่ะ กินในนั้นแหละ ถ้าเทมันจะสกปรก กินในนั้น แกะก่อน แกะดึงออกก่อน ดึงออกก่อนนะ ออกไหม
ไม่ออก
ลองเอาโซนสีชมพูออกมาแล้วเราลองชิมสีเขียว ว่ารสชาติมันเหมือนกันไหม นะ เป็นไงบ้าง
อร่อยกว่าเยอะ
ลอง เอา ไหนแม่ลองชิมซิรสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
เนี่ยอร่อยกว่าเยอะเนี่ย เหมือนสไปซ์อ่ะแต่ว่าหวาน
อ๋อ รสชาติมันต่างกัน พี่ปิ่นลองกิน
แต่ขมลิ้นน่ะเหมือนชาบูเลยมันเหมือนขมลิ้นเลย
ขมไหมแล้วเหรอ
ขมเหมือนกันนะ
ไหน อร่อยอยู่นะ
ต้องก็
ถ้ากินแล้วรู้ไหมลิ้นเราจะเป็นสีอย่างที่กินเลย สมมติว่านี่สีชมพูไหมแลบลิ้นเนี่ยแหละ
เลยน้ำตาล
ไหน ปิดลิ้นสีชมพูยังคะ
เนี่ย
อ้าวยังต้องกินอีก ไหนลองกินดิ กินไปเรื่อยๆ แล้วลิ้นมันจะเป็นสีชมพูเพราะมันผสมสีด้วย
กินไปแล้ว
ไหนพี่ปาเป็น โอ้ยพี่ปาเป็นแล้วเว้ย
นะขอดูหน่อยดิท้ายให้หน่อย
อยากให้ดูนะคะ เป็นยัง
ขม
แดงแล้ว
ต้องลองกินเยอะๆค่ะ
ขมลิ้นอ่ะอันเนี้ยเวลามันเป็นอย่างเงี้ยมันขมลิ้นอ่ะ
อ๋อ ขมลิ้นก็ทิ้งไป แบบนี้กับแบบเป็นก้อนๆอะไรอร่อยกว่า
แต่มันก้อนๆมันเป็น
ไหนดู แบบเป็นใหญ่ๆอร่อยดี
ของเนี่ย
มันก็เหมือนกันนะ
กินต่อ
ต่อ
มันก็เหมือนกันนะ มันก็เหมือนกับอันใหญ่ๆนี่แหละ แต่ว่าอันนี้เขาม้วนม้วนม้วน ใส่บรรจุภัณฑ์ให้มันดูแบบกินง่าย
ไป
อันนี้เขียว
ว่า เพราะว่า
ตอนนี้เจ้าอ่ะ
ลองเอาสีเขียวมากินมั่งสิ ได้บรรยากาศจริงเลย พี่ปาเปิดเพลงให้ฟัง
นี่มันร้านซูชิไม่ใช่เหรอเนี่ยอยู่ในร้านเนี่ย
ร้านซูชิแต่ว่าเรากิน สายไหมกับขาไก่
อันนี้มีอยู่แล้วมันไม่ใช่ร้านซูชิสงสัยอ่านผิด
อ้าว ใช่บรรยากาศเข้ากัน <laughs> เข้ากันตรงไหน โอ
อุ้ย้ จะลองกิน
มันไม่ใช่สลามนะ สายไหม
น้อง
อาจทำการทดลองครับ ได้เอาน้ำอะไรใส่กันนะ อ๋อ
ทำไมมันละลายเร็ว
นี่หรอ
น้ำตาลละลาย
ลองเอาสายไหมใส่น้ำใช่ไหม
เอาละลาย้
โอ น้ำตาลชัด
กันเป็นเมีย
ๆฮะ เอาแล้วครับ
น่าจะ
ผสมแบบนี้ท้องเราจะเสียไหมครับเนี่ย
พอ
เป็นน้องจังกว่าเนี่ย เนี่ย น้องผม
แล้วลองดูครับปืด
หวานกว่าเดิม
หวาน
อ่ะลองอ่ะเป็นลองกินดิ อ่ะพี่ทำน้ำเขียวมาให้ละนี่
น้ำที่พี่ปราบ ทำให้ครับ ลองชิมดิครับ
หวานไหม
รสชาติเป็นไง อี เป็นไงอะ มีอึ้งมีอึ้ง
นี่พี่ใส่จากอันนี้ไปนะ